สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเที่ยวงานวันเกิดน้องตุ๊กตากับลูกชายเพิ่นเป็นวันเกิดแพ็คคู่นะคะ เพิ่นจัดอยู่ร้านบุฟเฟต์อ่าก็บ่ไกลจากบ้านไอดาปานใดอ่าอันนี้ก็แม่นโซนบ่อ่าอาหารที่แบบว่าก็ตามเคยนะจ้ะบุฟเฟต์เราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเนาะจ้ะมักแบบใดก็เอาไปจัดไป อันนี้แม่นขาแกะพี่น้องขาแกะ เลือกอาหารได้แล้วก็นั่งประจำโต๊ะไผโต๊ะมันพี่น้อง เบิ่งเพิ่นก็จัดโซนไว้ให้เราถ่ายรูปเรียบร้อย ปาดบากมันคือมามีแต่ผู้หล่อๆเนาะนี่เนาะเขาอยู่จีบเด้อเขาอยู่จีบเด้อนี่เด้อ
เจอได้เนาะ
อืมไปเห็นบ่เมาแล้วบ่นี่ยัง เออ ดอกไม้สวนงามคือคนได้นี่นะมื้อนี้โทนเพิ่นจัดออกสีดำขาวแล้วก็ทองเนาะจ้ะเราก็แล้วแต่ว่าผู้จะอ่าใส่แต่งชุดงามแบบใดแบบใด นี่ก็แม่นคุณแม่ของเจ้าภาพเนาะจ้ะ มาวันเกิดน้องๆเขาก็อายุยังน้อย รู้สึกตัวเองแก่ขึ้นมาทันทีพี่น้อง <laughs> ใส่ชุดสีครีมนี่ก็แม่นเจ้าของวันเกิดน้องตุ๊กตาเนาะจ้ะ กินแล้วก็มาเต้นออกสเต็ปกันให้เต็มที่พี่น้อง ผู้เต้นก็เต้นไป ผู้กินก็กินต่อจ้ะ โอ้ยว่าจั่งใดก็มาแล้วมีเรื่องเลยบ่
มาแล้วมันอยากมีเรื่องแล้วคันมาแล้วมันจะมีเสียงหน่อยนึงไงใช่ไหม
โอ้ย
คนดังมามันอยากมีเสียงหน่อยนึง
คุณน่ะ มาซ่า เดี๋ยวก่อนมาซ่าจะส่งเสียงอีก
มาแล้วเอาเสียงมานำคนหมู่นี้กันนั่งมาอยากเอาล่ะ
วันเกิดที่บ้านเฮาฝรั่งเศสขาดไม่ได้ก็คือแชมเปญพี่น้อง แชมเปญนี่คือขาดไม่ได้พี่น้อง และโดยเฉพาะเจ้าภาพนี่ป๊าดจะมันเพิ่นใจใหญ่พี่น้องเอ้ย ยี่ห้อแชมเปญเพิ่นนี่นะ เห็นแล้วนี่ไอดาก็วินพี่น้อง วินจ้ะเพราะว่าราคามันนี่อื้อหือ